สำหรับหมู่บ้านจัดการตนเองบ้านสันป่าในหมู่ที่เก้าโดยมีนายถนอมไดกาดกำนันตำบลแม่ข่าและคณะกรรมการตั้งศูนย์การจัดการกองทุนชุมชนเพื่อแก้ปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนของประชาชนในชุมชนซึ่งจะเป็นการขยายผลการจัดการกองทุนชุมชนเพื่อขยายผลและเชื่อมโยงการบริหารการจัดการเงินทุนของชุมชนให้เป็นระบบก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดคุ้มค่าและแก้ไขปัญหาหนี้สินของคนในชุมชนเพื่อการบริหารชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรบ้านป่าบงหมู่ที่สามมีนางบัวถาฟั่นป่ามุนประธานวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรบ้านป่าบงเป็นแกนนำและมีแนวคิดการจัดการด้านสังคมโดยมีคณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อแก้ไขปัญหามีการจัดการในเรื่องของสวัสดิการต่างๆให้กับชุมชนไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาให้นักเรียนสนับสนุนงบประมาณการพัฒนาหมู่บ้านส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์เพื่อลดการใช้สารเคมีส่งเสริมชุมชนคัดแยกขยะและจัดการขยะในครัวเรือน
เมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดอะค่ะ เป็นเซเลตีฟ เออพอดีลูกบ่าวว่าแม่ต้องออกกำลังกายเนอะเพราะว่าลูกลูกจะต้องไปแยกการก่อยเออแม่ต้องดูแลตัวเองพ่องอย่างเงี้ยค่ะดูแลเอง เพราะว่าเอ๊ะคนบ้านเราก็มีแค่คนคนบอกสบายค่ะ เป็นเบาหวานเนี่ยความดันเนี่ย ตอนแรกก็ชวนกันมาเก้าคนเนาะมาเอาขันครูมาลำตรงเนี้ย วันแรกมาลำที่นี่นะสี่ห้าคนสิบคนก็ลำ อันเขาจะต้องมาควรชวนบ้านเขาวัน ออกกำลังกายกันเนี่ย ชวนคนบ้านเรานี่จะวิ่งเนี่ยแกวิ่งไม่ไหวกันอะเออแกบอกวิ่งไม่ไหวกิโลกิโลเดียวก็ตายแล้วเนี่ยเออเขาบอกเงี้ยก็เลยว่างั้นมามาลำวงดีกว่าเนี่ยกะลำวงนี่มีหลายคนเนี่ยกะคนแก่คนเด็กก็สามสามวัยนี่นะถ้าคนแก่เด็กผู้ใหญ่คนทำงานมันลำได้หมดอะค่ะถ้าในกลุ่มนี่ไม่มีเป็นยี่สิบกว่าคนเนาะแต่อย่าเขาแบบว่าลำทุกวัน คนนี้มาคนนี้หยุดคนนี้มาคนนี้หยุดอ่ะเออบางทีสามคนเราก็เปิดเพลงลำอยู่แข็งแรงดีค่ะเออบางคนก็ผอมไปแล้วก็มี <laughs> เออบางทีก็ยังบ่ยังบานบ่ผอมแต่เขาเปิ้นแข็งแรงอยู่เออการเดินการเหินนี่สบายมาก
ผมนายวัชรพงษ์ สงทวีนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยเจ้าใต้หมู่ที่สิบสามครับตำบลแม่ข่าอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ที่นี่นะครับก็ เริ่มต้นจากการ สร้างที่นี่นะครับก็ชาวบ้านยังไม่มีอาชีพที่เป็นอาชีพเสริมนะครับแต่เป็นอาชีพหลักอยู่แล้วเป็นอาชีพรับจ้างทั่วไปครับเป็นของชุมชนใน ที่นี้นะครับแล้วก็ หลังหลังจากนั้นก็ผมก็มีแนวคิดเนาะว่าอยากจะให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มเสริมรายได้หลักนะฮะแล้วก็เลย ทำโครงการวิสาหกิจชุมชน แล้วก็มีการปลูกผักปักไฮโดรโปนิก เริ่มแรกก่อนที่จะปลูกผักไฮโดรโปนิกมีโจทย์จากโรงพยาบาลฝาง เขาบอกว่าอยากจะได้ผักปลอดภัย ผักปลอดสารพิษที่จะทำไปให้ คนไข้ที่อยู่โรงพยาบาลนะครับก็เลยผมก็เลยกลับมาประชุมหมู่บ้านว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลเขาอยากจะได้ผัก ปลอดภัย ที่จะไปให้ คนไข้โรงพยาบาลผู้ป่วยในนะครับ แล้วก็ก็มีการประชุมได้มีมติเป็นเอกฉันท์ก็ให้ดำเนินการโครงการปลูกผักไฮโดรโปนิกพวกนี้ได้นะครับ หลังจากนั้นมาก็ ผมก็นำงบประมาณในในส่วนกองกลางหมู่บ้านมาทำในในจุดนี้ครับ ประมาณสามโต๊ะ สามโต๊ะ แล้วก็ ปลูกให้ชาวบ้านดูว่าเนี่ยเราไม่มีดินเราเป็นผักไร้ดินมีแต่แสงแดดกับน้ำก็สามารถปลูกได้นะครับก็ดังนั้นดังนั้นก็ดำเนินการมาเรื่อยๆก็มีพ่อค้าคนกลางนะครับพ่อค้าคนกลางสนใจที่อยากจะนำผักของเราเนี่ยไปขายที่ห้างทดลองให้เขาดูนะครับมีปีแรกมีหนึ่งครัวเรือนครัวเรือนต้นแบบเลยที่หมู่บ้านเนี่ยลองลองทดลองปลูกผักกับ กลุ่มหมู่บ้านของเราเนาะ มีครัวเรือนหนึ่งครัวเรือนหลังจากนั้นไม่นานก็เขาก็ได้ ขยายขยายกำลังการผลิตเนาะก็มีคนสนใจเข้ามาปลูกเรื่อยๆแล้วก็เขาคนแรกเนี่ยเขาจะบอกต่อๆกันไปว่าเนี่ยมันทำรายได้ แล้วเขาก็มีรอยยิ้ม
เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่โรงแรมแทนเจอรีนวิว ตำบลสันทราย อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ได้มีพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ เพื่อลงนามความร่วมมือและกำหนดเป้าหมายในการทำงานร่วมกัน ระหว่างศูนย์การจัดการเครือข่ายกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเครือข่าย ภายใต้โครงการสร้างระบบบูรณาการ เพื่อขับเคลื่อนชุมชนท้องถิ่นแบบมีส่วนร่วม เพื่อลงนามความร่วมมือ และกำหนดเป้าหมายในการทำงานร่วมกัน ระหว่างศูนย์การจัดการเครือข่ายกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเครือข่าย ซึ่งสนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิจาก สสส นางสาวดวงพรเฮงบุญญพันธ์ ผู้ช่วยผู้จัดการอาวุโส กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ รักษาการผู้อำนวยการสำนักสนับสนุน สุขภาวะชุมชนสำนักสาม ร่วมกับผู้บริหารท้องถิ่น และผู้นำชุมชนเข้าร่วมพิธีมากกว่า สองร้อย คน นายสมนึกเดชโพ ปลัดเทศบาลตำบลแม่ข่า ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลแม่ข่า ในฐานะอบทแม่ข่าย กล่าวถึงการทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ในการดำเนินงานของโครงสร้างระบบบูรณาการ เพื่อขับเคลื่อนชุมชนท้องถิ่นแบบมีส่วนร่วม ซึ่งมีอปทเครือข่ายเข้าร่วมพิธี สิบห้า แห่ง จาก เจ็ด อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับเรื่องแรกที่อปทแต่ละแห่งต้องทำ นั่นคือระบบฐานข้อมูลตำบล และกระบวนการวิจัยชุมชน ทางด้านนางสาวดวงพรเฮงบุญญพันธ์ ผู้ช่วยผู้จัดการอาวุโส กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส รักษาการผู้อำนวยการ สำนักสนับสนุนสุขภาวะชุมชนสำนักสาม กล่าวถึงเทศบาลตำบลแม่ข่า ว่าเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูง ผู้นำชุมชนท้องถิ่นมีความสามารถ ถึงต้องการให้พื้นที่อื่นๆได้เข้ามาเรียนรู้ ซึ่งการทำ เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ ท้องถิ่นทั้ง สิบห้า แห่ง ตกลงกันทำ ห้า เรื่องให้สำเร็จการสานพลังผู้นำให้เกิดเครือข่ายเชิงพื้นที่ สมาชิกในเครือข่าย ควรรวมตัวกันสร้างสรรค์นวัตกรรมการจัดการ ตนเชื่อมั่นว่า อปททั้ง สิบห้า แห่งที่มาร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ จะร่วมมือกันทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้สำเร็จ และสร้างความสุขให้กับชุมชนท้องถิ่นต่อไป